สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องเขยบ้านเชียง Official ครับผม สวัสดีพี่น้อง เมืองไทย อิสราเอล FC เมืองไทย FC อิสราเอล FC สหรัฐ FC ประเทศลาวครับผม ตอนนี้เฮาก็ให้ข้าวโพดแกะครับ ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ฝั่งนี้กินไปแล้ว เข้าแถวกินครับผม เข้าแถวกินอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เพิ่นกินแซ่บเด้เว้ย พี่น้อง กินหลายๆ ต่อไปเฮาก็สิได้ให้หญ้าครับ จากให้ข้าวโพดเสร็จ เฮาก็สิให้หญ้า เสียงยำข้าวโพด กรุบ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  กินเกลี้ยงซะครับ คันบ่กวาดให้ก็บ่ยังจักเม็ดพุ้นล่ะ ต่อไปเฮาก็จะบดหญ้า บดหญ้า บดหญ้าผสมกากถั่วครับผม ให้เพิ่นกิน นี่ครับ เฮาก็สิกวาดซุมข้าวโพดที่หล่นจังซี่ ที่หล่นนำพื้น กวาดให้เพิ่นกิน กินแซ่บกินนัวครับ กินให้บ่เหลือจักเม็ดพุ้นเด้ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ช่องเขยบ้านเชียง Official เนี่ยนะครับเด้อ พอมีกำลังใจในการถ่ายคลิป อัปเดตสถานการณ์ประเทศอิสราเอลให้เบิ่งครับ ตอนนี้ก็เหตุการณ์บ่ได้ยินเสียงปืนครับมื้อนี้ครับ เหตุการณ์เฝ้าระวังครับผม เหมือนตามเคยครับ คนไทยอยู่ภาคเหนือก็อพยพลงมาหนีจากชายแดน 28 โมชับครับ ตอนนี้ก็อยู่ดีมีแฮงกันทุกผู้ทุกคนครับผม ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้คนสู้งานทางอิสราเอลเนี่ยเด้อครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเขยบ้านเชียง Official ครับผม สิมีกำลังใจในการถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปครับผม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับผม